ตอนนี้เรากำลังพูดถึงการพิมพ์ข้อความใช่ไหมครับ การพิมพ์ข้อความ อ่ะผมจะขอทดสอบสักนิดนึง ทดสอบกันสักหน่อย ทดสอบกันสักหน่อย ขอเปิดชุดนี้ไว้นะครับ <coughs> ขออภัยครับ Record no นะครับ แล้วผมก็เปลี่ยน Record Option เป็น Experimental Event Record Mode แล้วผมก็พิมพ์ชุดข้อมูลเข้าไป ชุดข้อมูลเข้าไปนะ ผมจะดูว่าเขาจะสามารถทำงานตามที่เราต้องการได้หรือเปล่านะครับ ชุดนี้เฟรม F เท่ากับ N ทีนี้พอเราเข้าไปเฟรมนี้แล้วปุ๊บเนี่ย F เท่ากับศูนย์นะครับ F เท่ากับศูนย์ ผมลองเพลย์ดูนะนะ เอาตัวนี้ออกก่อนครับ F เท่ากับศูนย์ กดปุ๊บ อ่า เขาพิมพ์ได้ พิมพ์ได้ ทีนี้ผมจะลองดูว่าเขาจะสามารถเว้นบรรทัดได้หรือเปล่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยลองมาแล้วแหละ อ่า เขาเว้นบรรทัดได้นะครับ เว้นบรรทัดได้ตามที่เราต้องการเลย อันนี้ก็หวานหมู หวานหมู ลองดูนะ เว้นบรรทัดทัก เอ่อ ตึ๊บ ปั๊บ อ่า ถือว่าทำงานได้นะครับ ทำงานได้ แต่จะสามารถอัปโหลดได้หรือเปล่า อันนั้นไปอีกกรณีหนึ่ง ค่อยว่าเป็นเคส เพราะว่าบางเว็บนี่มันจะมีเงื่อนไขเยอะ เรื่องมาก <laughs> ต้องบอกว่าเรื่องมากนะครับ เอาโอเค สมมติฐานผมตอนนี้ ผมพยายามจะทำให้โค้ดต่างๆเขียน สามารถที่จะเขียนบนไฟล์ .im ได้ เพราะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ถนัด JavaScript แค่เจอ jQuery ก็ตึ๊บพอแล้วนะครับ พอมาเจอ JavaScript ด้วยเนี่ย โอ้โห แล้วใหญ่เลยนะ โดยเฉพาะการทำงานกับ Facebook เนี่ยต้องใช้ JavaScript ล้วนๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากสำหรับมือใหม่นะ โอเค ตอนนี้มาถึงตอนที่ว่าเราเพิ่ม name ส่วนเข้าไปในเฟรมของเราได้แล้ว รูปแบบการใช้งานก็เหมือนเดิม ผมขออนุญาตคัดลอกชุดโค้ดชุดเดิมมาเข้ามานะครับ ปึ๊บ เอาชุดนี้มาเลย เนี่ย ชุดมานี้มาเลย แล้วก็เอาไปแทรกไว้ในชุดนี้ คือเราจะทำการดึง ดึงข้อมูล แล้วก็ไป repeat จากตัวเนี้ยเป็น slash n n นะครับ slash n ก็ double backslash เข้าไป เพราะว่าเราต้องการให้ backslash ตรงนี้เป็นอักขระที่จะเอาไป repeat ฝากไว้ที่ตัวแปรนะครับบรรทัดต่อมาเราก็จะทำการใช้คำสั่ง jQuery เพื่อเพิ่ม name attribute name เข้าไปในเฟรมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการพิมพ์ข้อความนะพิมพ์ข้อความเดี๋ยวนะ ผมเปิดไว้ยังไม่ไม่ไม่เปิดไว้ ก็ใช้ชุดนี้มาเลยครับที่เราสร้างตัวอย่างเอาไว้ รูปแบบการใช้งานก็อย่างนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็ไว้อย่างนี้ทีนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่งอีกนิดนึง อีกนิดนึงคือสิ่งที่จะขาดไม่ได้สำหรับการเขียนคำสั่ง jQuery บนไฟล์ .im คุณต้องมีการ wait second ไว้สักอย่างน้อยหนึ่งวิ เพื่อให้โค้ดทำงานเสร็จ สิ้นโดยสมบูรณ์แบบนะครับนะผมแนะนำว่าให้เว้นไปสักหนึ่งวิก่อนที่จะมาเรียกใช้งานเฟรมตัวนี้ พอบรรทัดต่อมาพอเขา add ปุ๊บเนี่ย เราบอกให้ iMacro เนี่ยเข้าไปในเฟรมที่ชื่อว่า myFrame ซึ่งเป็นเฟรมที่เราตั้งขึ้นมาเองนะครับ เข้าไปปุ๊บเนี่ยให้ทำการคลิกที่ เอช ที เอ็ม แอล body p นะ แล้วก็ทำการพิมพ์ข้อความนะที่ได้ทำการ repeat ค่าเอาไว้เนี่ยเข้าไปในชุดนี้นะครับ เข้าไปในชุดนี้ เสร็จแล้วพอพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยให้เขาออกจากเฟรม my frame นี่เลย โดยเราจะต้องพิมพ์เฟรมเอ่อ f เท่ากับศูนย์คือให้เขาย้อนออกมาให้อยู่ภายนอกเฟรมที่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 เป็น text editor นี้ เพื่อที่เราจะได้ทำการเลือก drop down ใส่อ่า location ใส่ราคาในบรรทัดต่อๆไปนะครับ ถ้าเราไม่ยอม ถ้าเราไม่ไม่ออกจากเฟรมนี้มาแล้วเราไปใส่ราคา ใส่อะไรอีกอะตำแหน่งที่ตั้งข้อดีข้อเสียอะไรต่างๆนานาตรงนี้ iMacro จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ เพราะว่าเขาถือว่าเขายังอยู่ในห้องห้องที่ชื่อว่า my frame อยู่ แล้วในห้องนี้มันไม่มีไม่มี drop down ไม่มีอะไรทั้งสิ้นที่เกี่ยวกับโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ที่คุณบอกว่าคุณจะระบุราคาระบุอะไรไปคุณดังนั้นคุณต้องทำการออกจากห้องที่ชื่อว่า my frame มาอยู่ที่ห้องศูนย์ ห้องศูนย์คือห้อง default ที่เป็นห้องพื้นฐานที่อยู่บนหน้าเว็บปกติ ออกมาปุ๊บเนี่ยคุณค่อยไปใส่ iMacro ที่เขียนว่าราคา จังหวัดอำเภอที่ตั้งสินค้าคุณประมาณนั้นนะครับ อันนี้ต้องต้องระวังนิดนึงบางคนยังไม่ยังไม่ออกจากห้องนี้ แล้วก็ไปใส่ข้อมูลแล้วก็ทำไม่ได้ แล้วก็เกิดปัญหากันปวดหัวเป็นวันๆนะครับ เอาละผมลองทดสอบโค้ดนะ ตอนนี้ผม add jQuery ไปแล้วด้วย ก็ลองรันดูปึ๊บ เห็นไหมฮะปืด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  ตามนี้เลย ทำได้ไหมตืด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 เสร็จเรียบร้อย นะครับ เรียบร้อยแล้วเห็นไหม ถือว่าทำได้ นะครับทำได้แต่ว่าจะต่างกันอันแรกนิดนึงอันแรกคือเป็น text area นี่เราสามารถที่จะ ใช้เป็น พื้นฐานโค้ดแบบเดิมๆได้เลย ส่วนที่สองเป็น iframe เป็นเฟรมนะครับ เราต้องใช้ โค้ดอีกแบบหนึ่งที่เป็น event นะ และเป็นคลิกก่อน แล้วก็เป็น key press แล้วก็พิมพ์ข้อมูลเข้าไปใน ในเฟรมนั้นนะครับ สองแบบแล้วนะสองแบบแล้วนะ สองแบบแล้ว แล้วก็มาที่แบบนี้ นะครับ แบบนี้ ผมว่าหน้าตามันก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ คล้ายๆกัน นะครับ อ่าผมลอง record แล้วก็ พิมพ์ข้อความ นะครับ คล้ายๆกัน ผมจะทดสอบเป็น slash n เหมือนเดิมเลยนะครับ ดูซิว่า เขาจะทำงานได้หรือเปล่า slash n แล้วก็กด save นะ ดูซิว่าเขาจะทำงานได้ตามที่เราต้องการไหม กด play ทำได้ ถ้าทำได้อย่างนี้ก็ถือว่าเยี่ยม นะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมเลย นะครับ หลักการก็เหมือนเดิมนะ หลักการก็เหมือนเดิม เดี๋ยวผมเอานี้ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน เสร็จปุ๊บ ตัวนี้มันไม่ใช่ text area อย่างที่ผมบอก นะครับ ผมจะขอคัดลอกชุดนี้มาเหมือนเดิมเลย ทั้งหมดเลยนะ เอามาทั้งหมดเลย แล้วมาใส่เป็น for test ศูนย์สอง underscore สอง แล้วผมก็ วาง นะครับ เสร็จแล้วผมลบเฟรมออก ลบเฟรมออก ลบ jQuery ออก นะ jQuery ออก เหลือไว้แต่เพียงแค่ ชุดนี้ นะครับ ผมก็เอามาใส่ ขยายหน่อย ผมคัดลอก ไอ ดี นี่นะ ทั้งหมดที่อยู่ภายในอัญประกาศคู่นี้นะ มาใส่แทนที่ ชุดข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ เหมือนกันเลย นะครับ เหมือนกันเลยนะ สังเกตนะเวลาผมจะทำอะไรผมจะ record ลองทดสอบหน้าเว็บก่อนว่าหน้าเว็บเนี่ยมี attribute อะไรทำงานยังไงแล้ว iMacro มา record ออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ตลอดเลยผมจะทำอย่างนี้ตลอดเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องเขียนโค้ดเพื่อให้รองรับหรือประสานกับ iMacro ยังไง ที่ได้ถูกต้องนะครับเอ๊บอ่าผมเอาลบ wait second นี้ออกก่อนนะครับอ่าผมขอลองโพสต์ดูนะปึ๊บอ่า refresh ก่อนเดี๋ยวคนงงว่าเอ๊ะไม่ใช่มันเป็นหน้าเว็บที่เตรียมมาหรืออะไรเงี้ยปั๊บลองดูนะครับปึ๊บอันนี้คือผลจากการพิมพ์นะครับ มันก็จะไหลลงไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นแบบจำลองของผมนะ ผมจำลองมามันอาจไอตัว text editor อะไรพวกเนี้ยไอ text ช่อง text ข้อความเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ยืดตามที่ผมทำเอาไว้ แต่ว่าให้ให้รู้ว่ามันพิมพ์ได้ตามนี้ แล้วก็สามารถที่จะกด submit ได้นะครับ